สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ ช่วงนี้ฝนตกนะครับ น้ำเต็มบ่อเลยนะครับมี ผักบุ้งกำลังทอดยอดสวยงามนะครับ วันนี้จะทำเมนูผักบุ้งไฟแดงนะครับอ๋อ วันนี้เรามาเก็บ ผักบุ้ง กันนะครับ ไปทำเมนูผักบุ้งไฟแดงนะครับ ก็ เก็บลำบากนิดนึงครับเพราะว่า โหในยอดยอดสวยมากมันได้น้ำนะครับ เอาไปทำผักบุ้งไฟแดงสัก จานฮะเก็บพอสมควร ผักบุ้งกำลังทอดยอดครับในบ่อนี้ก็ นี่ครับเดี๋ยวเก็บพอประมาณนะครับ ครับนี่ครับได้มาก็ เราจะมา ล้างน้ำนะครับ ได้รับรอง ปลอดสารพิษแน่นอนนะครับเพราะว่า ในทุ่งนาเขาก็เลิกทำนาไป ปีสองปีแล้วครับ ก็ทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งนะครับแล้วเราจะไป ทำผักบุ้งผัดไฟแดงกัน แช่ไว้สักพักหนึ่ง แล้วค่อยไปหั่น เก็บพริกไปใส่ ผักบุ้งไฟแดงนะครับ ครับได้ ผักบุ้งแล้วก็ มาหั่น หั่นเดี๋ยว เดี๋ยวไปใส่น้ำยาวมากครับ ปึ๊บ เสร็จแล้วก็ ตำพริกกระเทียมครับ นี่ครับ พริกกระเทียมที่เก็บมาครับ ไม่ไม่ต้องละเอียดมากนะครับก็ โปะไปเลยครับโปะบนผักบุ้งที่เราหั่นไว้นะครับเออใช่ครับ พริกกระเทียม ครับ แล้วก็ปรุงรสเลยครับ อ่าใส่ อะไรเนี่ยซอสหอยนางรมครับ ซอสหอยนางรม น้ำปลาหน่อยครับ แล้วก็น้ำตาลนะครับเพิ่มความหวาน น้ำตาลใช้น้ำตาลแดงก็ดีนะครับแต่ว่านี่ ไม่ได้เตรียมไว้ เอาละครับแล้วเราก็จะมา ตั้งกระทะครับ ตอนนี้เราก็ตั้งกระทะ เป็นกระทะเชฟรอนไม่ต้องใช้น้ำมันเยอะนะครับเพราะว่า ทุกวันนี้เทรนด์สุขภาพมาแรงนะครับก็ ใส่น้ำมัน นิดหน่อยเพื่อกันกระทะไหม้ครับนิดเดียวนะครับ <coughs> รอกระทะร้อนนะครับก็ ก็ตอนกระทะร้อนๆนี่ก็เรียกว่าผักบุ้งไฟแดงครับ ครับนี่เราก็ที่เรา เตรียมการไว้เนี่ยเราก็จะเททันทีถ้ากระทะร้อนนะครับ ว่าน่าจะร้อนเพราะกระทะมันร้อนเร็วนะครับเราก็จะเท ผักบุ้งที่เราปรุงรสอะไรเรียบร้อยหั่นเรียบร้อยนี่นะเก็บมานี่ครับใส่กระทะลงไปเลยนะครับ ปึ๊บ รอให้ละอุนิดนึงครับ รอให้ ข้างล่างสุกก่อนแล้วค่อยพลิกนะครับทีเดียวครับ นี่คือผักบุ้งไฟแดงนะครับพี่น้องครับ ครับพอเดือดได้ที่แล้วก็พลิกดูครับ อันนี้ก็จะเป็น นะครับ กระเทียมที่เรา เอาไว้ด้านล่างก็สุกพอดีนะครับ ครับได้แล้วครับเมนู ผักบุ้งไฟแดงของเราวันนี้นะครับ ก็มาเทใส่จานนะครับ หน้าตาก็จะออกมาให้ครับ โอ้นี่ครับน่าทานมากครับ ผักบุ้งไฟแดงจากท้องนานะครับ ก็เดี๋ยวใครจะใส่โรยพริกไทยนิดนึงนะครับ โอเคครับเรียบร้อยครับวันนี้ครับเมนูเที่ยงวันนี้